นี่นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเดี๋ยวจะป้อนนะครับ
ก็อี พี ที่สองนะคะ
จอยครับจะป้อนอะไรครับ
มา ถึงนี้แล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยผมแนะนำ
มาถึงบ้านสาวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สาวก็ดีอกดีใจเลยนะคะ นี่นะคะ ดูสาวทำนะคะ
เจ็บนะว่าอังว่ามัน
ก็ก็ถือดอกไม้สิ พ่อควานเขินหรือช้างเขินเนี่ย
เจ๊เก๋อีกตอนนึงว่าเจ๊กันไหม
<laughs> ไอ้กับกะจีนั่งมากะจีถึงปลาหมอ
เดี๋ยวตู้โน่ไหม
ไม่หรอกเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ คนเลี้ยงเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว
นี่นะคะ
เดี๋ยว
เก่งจังเลย
เดี๋ยวผมเจอ
พ่อควานนะคะ
ไอ้ปุ่นเดินมาเดินมาว่าเจ๊กันนะเจ๊
เห็นสาวไม่ได้นะคะ ขยับไปข้างหน้าเลยนะคะ
เอ๊ะ
เห็นไม่ได้ดัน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 ไปอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้นะคะสิบสี่กุมภานะคะ แต่แต่เสาช่องเสาห้าไม่หวังนะคะสิบสี่กุมภานะคะหวังแต่สิบหกกุมภานะคะ <laughs> สิบสี่เราไม่หวังนะคะ เราหวังสิบหกกุมภานะ <laughs> นี่นะคะ อี พี นี้นะคะ มาแล้วนะคะเอานะคะ อ่านะคะเนาะเอา ไอ้แล้วนะคะ นี่นะคะโอ้ยมาหาสาวนะคะ สาวไม่ลูกเก็บเลย สาวไม่เก็บเลยเนี่ยโอ้เป็นยังไงเนี่ย
ไม้แล้ว
อ่านานนานสาวห้าบอกว่าอดใจก่อนนะ เนี่ย นี่นะคะรอรออีกอีกกี่ปีข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้า เราเจอกันแน่นอน <laughs> นี่นะคะ เอาไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะคะ
ตัวเมีย
อืม
ไอ้ตัวผู้ยึดให้ตัวเมียก็นอนรับให้ช้างตัวเมียเก็บก็
อืม
เอามาโกงเนี่ยดี
ส่งซิกกันก่อนอะไรไม่รู้อะไร
<laughs> นี่นะคะเอาเอา เอา อย่าไปหยอกพี่นะลูกนะ ไม่ใช่พี่ปุ้มปุ้ยนะ <laughs> นี่นะคะเพราะว่า ขา นี่นะคะ เพราะว่าอยู่บ้านนะคะ จะชอบหยอกนะหยอกหยอกพี่ปุ้มปุ้ยพี่พลอยก็นะคะ รับให้นะคะ เดี๋ยวค่ะลูกเล่นลูกเล่นบ้านสาวห้าเยอะนะคะ โอ้ยได้มาหาสาวนะคะ วันนี้ สงสัยจะติดใจแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เนี่ยเอ้า สาวห้าเดินหากิน
หมุดเดียวมันก็ควร เออ
โอ้ยไปมา
เอาเอาเอา
เฮ้ย
ไปแล้ว
จัดมาลองอ่ะเจียง
เนี่ยนะคะ โอ้โห
จัดอุปโลเลย
ดูนะคะ
โลอะไรโลอะไรตอนนู้นโล
เห็นสาวไม่ได้นะคะ เหมือนกับพ่อเลยนะคะ เห็นสาวไม่ได้นะคะ และลิกเดลีนะคะ เหมือนเหมือนปลากระดีโดนน้ำร้อนนะ
ยองธรรมะไม่เข้าใจไม่ไม่ไม่ไปกินเลย
<laughs> นี่นะคะ
ตัวเข้าไม่ก่อนใจนู่น
เอาเอาเอา เอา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  เอานี่นะคะ โอ้โหนะคะ เท่ากันเลยนะคะเนาะสาวเป็นพี่สามปีนะคะ สาวห้าอายุหกปีนะคะ เกือบจะถึงวันเกิดน้องอีกแล้วนะคะ วันที่ห้าเมษายนนะคะ
บอยบอย
นี่นะคะ ใช่ไหมพ่อขวัญ
ห้าเมษา
ใช่นะคะห้าเมษายนนะคะเกือบจะถึงวันเกิดน้องอีกแล้วนะคะ
โอ้ย ดี
<laughs> นี่นะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าว พุงใหญ่ด้วยเสาห้าเสาห้ากินอะไรมาเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราพอจอดไหมก็จูงนะจอดนี้
ดูรักกันนะคะ เจอวันแรกก็รักเลยนะคะอย่างนี้นะคะ สงสัยนะคะ เจอวันแรกรักเลยดูดูดูทำพันอุ้ยทำไมลูกเจ้าถึงเป็นอย่างนี้
เนี่ยเหรอ
ทำไมลูกเจ้าถึงเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้โห มากินของสาวโดยเฉพาะนะคะ อยู่บ้านไม่มีกินนะคะ บ้านเราอดอยากนะคะ <laughs> นะคะ นี่นะคะ สาวสาวบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ เสียสละให้นะคะเนาะ นี่นะคะ สาวห้าบอกว่าไม่ต้องเกรงใจหุ่นนะคะ <laughs> หุ่นเราดีอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ กำลังกำลังมาสู่สภาพปกตินะคะ
อีอนุปริญญาอะไรลูก อย่าไปเล่น
อือหือ ดูดูทำนะคะ
อย่าไปยกพี่อะไรอย่าไปยกพี่
อือหือนะคะ
นี่หอม
ไอ้หมักเลยกี่
เละแล้ว
ฮะ ไอ้หมักเลยไอ้กลาแล้ว <laughs> เออนี่นะคะ
อาจารย์ปัวจอไหมดูไหน
โอ้โห รักกันแล้วนะคะ ดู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 หอมแก้มกันด้วย อ้าวอ้าวอ้าวอย่าทัน อย่าทัน อย่าทัน ยังไม่ถึงเวลาเลยนะคะ นี่ อ้าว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  โอ้ยเสาห้า เสาห้าเป็นยังไงงานนี้
ก็สุดท้ายก็อัน ฝากช่องนะฝากช่องของ
เขินเลยละสินะคะเนาะ มาหาสาวชื่ออะไรคะ
ชิมชิมหมอ
ชื่อน้องไพรินนะคะ น้องไพรินนะคะ
เมียนโม แม่โมขึ้น
แต่แต่เป็นพี่นะคะ ชื่อพี่ไพรินนะคะ นี่นะคะ พี่ไพรินนะคะ
ไอ้คุณโอ้ยไม่กูจุดกับโบไปก่อน
เป็นพี่เสาห้านะคะ นะคะ ก็นะคะเนาะ
แจ้งว่าไว้
น้องก็กำลังจะทำโรงช้างใหม่นะคะ
มานี่มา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 
นี่นะคะมาหาสาวนะคะวันนี้
เย้กูมาช่วยไหน
คิดคิดยังไงก็ไม่รู้นะคะ อยากมาหาสาว <laughs> เอ้ยนะคะเนาะ
คนกันนี่คือไหนเนาะ
ปกติ ปกติก็อยู่นะคะ อยู่แต่บ้านนะคะ เอาออกไม่ได้นะคะ ขนาดอยู่ในโรงช้างก็นะคะ ยังเล่นงาจนหักนะคะ แต่พ่อควานบอกว่าหักนิดเกินไปลูกนะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็นะคะเอาเนี่ยนะคะ โอ้ยทำไมรักกันดีจังเลยเนาะนี่เนาะนะคะ วันแรกที่พบเจอนะคะ และ แล้วก็จะได้มาเล่นอีกต่อๆไปนะคะ วันต่อๆไปนะคะเนาะ
ในที่คำในหอในที่คำในมันได้เห็น
เนี่ยนะคะก็ ท่านใด
รวมหัวก่อน
เข้ามาดูมาชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากความน่ารักนะคะ ของน้องเสาห้ากับพี่ไพรินด้วยนะคะ ถึงอายุจะต่างกันนะคะ ก็เนาะ ถึงอายุจะต่างกันแต่นะคะเนาะ
มันจะมันจะย่ำมันจะย่ำมันจะย่ำ
ความสัมพันธ์นะคะแน่นแฟ้นนะคะ
อาจารย์เปียตีลงไป
<laughs> ฝากด้วยนะคะ เข้ามาดูมาชมนะคะ ฝากความน่ารักนะคะ ของน้องๆทั้งสองเชือกด้วยนะคะ ก็ต้องขอจบไปกับ
นี่
อี พีนี้นะคะ
ดูนี่
ฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ เข้ามากดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามน้องด้วยนะคะ น้องยอดซับน้องนะคะกำลังดิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ ฝากด้วยนะคะ หนึ่งท่านหนึ่งกดติดตามนะคะ แล้วก็หนึ่งกดไลค์ด้วยนะคะ ก็นะคะ น้องควานก็ต้องขอจบไปกับคลิปคลิปนี้นะคะ ฝากน้องเสาห้ากับ พี่ไพลินด้วยนะคะ หรือว่าน้องไพลินนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากช่องหนูนะฝากช่องน้อง
ใช่ นะคะเนาะ
ฝากช่อง
ก็นะคะต้องนะคะจบไปกับคลิปคลิปนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ไม่ดีประการใดนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ กับคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ